สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Sale Tang Mitsubishi นะครับ วันนี้นะแตงจะมานำเสนอนะครับแนวทางการตกแต่ง All New Mitsubishi Triton นะครับ อย่างคันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะ เดี๋ยวแตงจะพามาดูนะครับว่าเมื่อใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วบวกคู่กับรถ All New Triton เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยไหมจะถูกใจไหมนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับแตงฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แตงด้วยครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าครับแตงอธิบายก่อนนะครับคันนี้นะเป็น All New Mitsubishi Triton นะครับรุ่นย่อยนะครับ Ultra คือตัวท็อปของตอนนี้นะขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมคันนี้นะครับแตงเอามาใส่นะครับเป็นชุดแต่ง Victor ครับชุดแต่ง Victor นี้เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดของตอนนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นตัวครอบกันชนหน้าแบบนี้นะครับตัดเข้ากับสีรถสีขาวนะครับตัวกันชนหน้าก็จะมีเล่นลายนะครับเป็นสีเทาสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเป็นลายขีดลายสีแดงข้างล่างตรงนี้ด้วยนะก็ดูสวยงามลงตัวดีนะครับซึ่งตัวชุดแต่งครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วอ่ะก็ไม่ได้ไปบดบังกับตัวเซ็นเซอร์หน้าที่มีอยู่นะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมชุดแต่งตัวนี้เป็นวัสดุนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับเข้ารูปนะคือข้อดีของตัวพลาสติก เอ บี เอส นะครับก็คือมันแตกหักยากนะครับมันให้ตัวได้มันมีความยืดหยุ่นนั่นเองนะครับผมเมื่อใส่เข้าไปกับตัวรถแล้วครับแต่ว่ามันก็ดูหล่อดูสวยงามลงตัวนะครับด้านหน้าคันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเข้าเพิ่มนะใส่แค่ชุดแต่งเข้าไปอย่างเดียวนะแต่ว่าก็หล่อแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อครับ มาต่อที่ด้านข้างเลยดีกว่าครับด้านข้างนะครับก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวคิ้วล้อของตัว Victor ชุดแต่ง Victor นั่นเองนะครับใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้รถมันดูมีมิติครับบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รถมันดูแข็งแรงมากขึ้นนะแต่ว่าเมื่อใส่ตัวชุดแต่งกับใส่คิ้วล้อไปแล้วนะครับรถมันดูมีมิติใหญ่ขึ้นนั่นเองครับมันดูสวยงามลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับผมจับคู่กับตัวล้อครับเป็นล้อเวกนะครับขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับรัดด้วยยาง เอ็ม ที นะครับหรือยาง mud terrain นั่นเองนะครับลุยได้ทุกสภาพถนนครับตัวล้อขอบ ยี่สิบอะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวรถอะครับมันดูใหญ่นะแล้วเนี่ยครับมันมีการเล่นสีนะรถสีขาวใส่ล้อสีดำแบบนี้แตงว่ามันดูสวยงามลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อใส่เข้าไปแล้วครับล้อขอบ ยี่สิบ เนี่ยแล้วต้องบอกกันว่า All New Triton เนี่ยเป็นช่วงล่างแบบใหม่ Mega Frame นะครับมีการซับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นนะครับใส่ล้อใหญ่ก็ไม่ได้ทำให้ความนิ่มนวลเนี่ยมันลดลงไปนะครับผมสำหรับแตงเนี่ยแตงเชียร์เลยครับล้อ ยี่สิบ แบบนี้สวยครับผมแล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งจุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวกาบข้างประตูตัวนี้นะครับตัวกาบข้างประตูครับก็เป็นการติดเพิ่มเข้าไปนะครับผมไม่ได้เจาะตัวถังอะไรอย่างใดนะครับเมื่อติดเพิ่มเข้าไปแล้วครับก็จะเป็นได้ทั้งตัวกันกระแทกด้านข้างด้วยนะครับเผื่อเวลามีเปิดประตูเฉียวชนกันนะครับก็จะ save ในส่วนของตัวสีตัวรถไปนะครับผมเมื่อใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้รถดูสวยงามลงตัวนะครับอย่างคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับใส่เข้าอันนี้ครับกาบข้างประตูสีดำก็ดูหล่อดีนะครับผมสวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสวยถูกใจไหมครับกับ All New Mitsubishi Triton นะครับใส่ชุดแต่ง Victor เข้าไปนะครับเสริมหล่อแบบนี้นะครับผมขออนุญาตทวนแคมเปญอีกครั้งนะครับคันนี้นะเป็นรถ All New Mitsubishi Triton นะครับรุ่น Ultra Gear Auto นะครับราคารถ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับจับคู่กับชุดแต่งแบบนี้เลยนะซึ่งชุดแต่งเนี่ยตอนนี้แตงมีโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งให้จากศูนย์นะแต่ไม่รวมล้อแม็กนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนนะอยากจะได้ล้อแม็กด้วยก็ลองสอบถามราคากันมาดูได้นะครับผมแตงขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อแตงไว้หน่อยครับช่องทางติดต่อแตงนะครับเดี๋ยวแตงขึ้นเบอร์ไว้ให้นะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง อีกหนึ่งครั้งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หรือจะติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ tanva จุด s ครับ tanva จุด s นะครับยินดีให้ข้อมูลแบบมืออาชีพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับแตงขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะครับแตงจะเอารถรุ่นไหนมาคอยรีวิวให้ดูอีกคอยฝากติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.